สวัสดีครับรายการเกาะติดการประชุมสภาผู้แทนราษฎรรายการจับดูผู้แทนและการเมืองวันนี้กับผม Wichit Dittaprasop ครับประปกเกล้ารุ่นที่ 8 ประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุวรรณแสงพันธ์เป็นผู้ดำเนินรายการครับวันนี้เราพบกันในวันที่ 3 กรกฎาคม 2567 วันนี้มีการประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับก่อนจะเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมนั้นประธานสภาจะเปิดโอกาสให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนำความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนครับเข้าหารือประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อนำแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการแก้ไขวันนี้เราจับประเด็นมา 2-3 ประเด็นนะครับประเด็นที่ 1 ก็คือในเรื่องของทางออกจากสนามบินไม่ว่าจะเป็นที่ดอนเมืองและสุวรรณภูมินะครับประเด็นที่2ครับเรื่องป้ายรถเมล์เถื่อนที่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับแล้วก็ที่รอโดยสารในทางรถเมล์ก็ยังไม่ได้มีการปรับปรุงแก้ไขแต่อย่างใด ในประเด็นที่ 3 วันนี้เป็นรายการของผมเองนะครับรายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนนี่นะครับเราได้ติดตามเรื่องการที่มีบุคคลนำวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้าง มาวางปิดทางเข้านะครับซอย 5/8 โครงการหมู่บ้านปากเกร็ดวิลเลจแล้วยังไม่พอครับห้ามคนเดินผ่านด้วยตรงนี้เดือดร้อนอย่างแสนสาหัสทีเดียว เรื่องนี้นางยุพาพรขำบุญครับได้ทำหนังสือร้องเรียนไปยังเทศบาลนครปากเกร็ดล่าสุดนะครับหนังสือตอบกลับเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2567 นะครับในบางส่วนได้แจ้งมาว่าเป็นพื้นที่ของโครงการและเป็นพื้นที่กันไว้เป็นสาธารณูปโภคประเภทโรงเรียนอนุบาล วันนี้คงต้องถามดังๆไปยังท่าน นายกเทศมนตรีเทศบาลนครปากเกร็ดแล้วนะครับว่า กรณีดังกล่าวนี้เหตุใดท่านจึงไม่ใช้ นะครับ อำนาจตามที่ท่านมีอยู่ตามพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองพ.ศ. 2535 ซึ่งบัญญัติไว้ชัดเจนในเรื่องของการห้ามบุคคลนำของมากีดขวางในทางเดินหรือทาง สัญจรไปมาของพี่น้องประชาชนเราไปติดตามคลิปข่าวทั้ง3คลิปนี้พร้อมๆกันเชิญครับ
กราบขอบคุณท่านประธานด้วยความเคารพครับท่านประธานครับ
สนามบินที่ไหนที่ท่านพูดถึงสนามบินดอนเมืองหรือที่ไหน
สนามบินทั้งสองแห่งเลยครับท่านประธาน
ที่ไหนนะ
ดอนเมืองสุวรรณภูมิ
ดอนเมือง อ๋อครับ
แต่ภาพเมื่อกี้นี่เป็นสนามบินดอนเมือง
ดอนเมือง
ซึ่งผมเจอด้วยตัวผมเองนะครับ
ครับจะได้ทราบคือทั้งสองสนามบินนะ
ขอบคุณท่านประธานมากครับขอบคุณครับ
ก็ให้ผู้รับผิดชอบแก้ไขด้วยเพราะเป็นหน้าตาของประเทศนะครับ
นะครับท่านจะเห็นไหมครับทางซ้าย นี่คือ ที่รอรถเมล์นะครับของพี่น้องประชาชนบางบัวทองเป็นเพิงสังกะสีเก่าๆแล้วก็สภาพ ค่อนข้างจะแย่นะครับ ตรงนี้มันอยู่ในพื้นที่ของแขวงทางหลวงนะครับ ดูส่วนดูด้านขวานะครับนี่คือของมาตรฐานที่เขามีกัน นี่คือสิ่งที่ท่านจัดให้คนบางบัวทองแต่ด้านขวานี่คือ คนทุกที่เขาได้นะครับขอสไลด์ถัดไปนะครับ ต่อไปนะครับก็คืออยู่ใกล้กันอีกก็จะมีป้ายรถเมล์ทางด้านซ้ายท่านเห็นไหมครับว่าเป็นป้ายรถเมล์ที่มีลักษณะไม่เหมือนป้ายรถเมล์ที่เป็นมาตรฐานทำให้ผู้โดยสารบางส่วนนะครับ ที่จะมาลงป้ายเนี้ยพอกดออดป้ายรถคนขับรถเมล์บอกไม่จอดเพราะว่าป้ายนี้เป็นป้ายเถื่อน
สวัสดีครับรายการเกาะติดการประชุมสภาผู้แทนราษฎร รายการตามดูผู้แทนการเมืองวันนี้กับผม Wichit Dittaprasop ครับวันนี้ผมอยู่ที่ซอย 5/8 โครงการหมู่บ้านปากเกร็ดวิลเลจนะครับ ตรงนี้เองก็มีบุคคลนำวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับมาวางปิดถนนทางเข้าออก ใช้เวลามาหลายเดือนแล้วครับตั้งแต่เดือนเมษายน 2567 ครับ ดังภาพที่ท่านเห็นในขณะนี้นะครับห้ามบุคคลเข้าออกโดยเด็ดขาด คุณยุพาพรขำบุญครับได้ทำหนังสือร้องเรียนไปยังเทศบาลนครปากเกร็ด ซึ่งณวันนี้เนี่ยครับได้รับหนังสือตอบลงวันที่ 20 มิถุนายน 2567 นะครับตอบในรายละเอียดต่างๆพร้อมกับแผนที่แล้วก็โฉนดแผ่นใหญ่ด้วยนี่นะครับเราจะได้นำเอกสารดังกล่าวนี้นะครับไปติดตามไปหารือเทศบาลนครปากเกร็ดกันต่อไป ผม Wichit Dittaprasop ครับเป็นผู้รายงานยุพาพรขำบุญครับเป็นผู้ร้องเรียนในเรื่องนี้ ขอบคุณครับ